ให้เด็กดีจะโดนอะไรคะโดนบอสโดนพลิษพลิสจะมาทำอะไรคะมาทำเด็กร้ายอืมแล้วเด็กคนนั้นจะต้องทำไงคะอันอันนี้เลยอันนี้เลยคือใครคือบุคลินแนนะ่ะหรอบุคลินโดนทำไมคะเพราะบุคลินเป็นอะไรเป็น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 ,ปนยันมีน้าโทรหาพนิษเลยฮัลโหล

ฮัลโรับบรกี้งานน้เาอ้าวบีน่าเรียกกำรัจมาจับลูกนึงแล้วฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลบบ ใครดื่นะบางนี่หนาอแต่นี่คือค่ะแต่นี่ดู้เหรอเยอโพอลิจับไปค่ะแต่ีด้อิดนี่ะต่นีดูไม่ม่ยอมตตะเลยดีนะชอบผมแหดีไหมไม่ชอบเราสองคนไม่ชอบเนาะ ม่ชอบผมแดดด้ไม่หล่อเนาะไม่หล่อต้องไปทาดต้องไปตัดผมที่ไหนคะที่ร้านยาฟิสคัดชินบะมะพาไปไหนโอเคโอเควันนเอ็นุนชอบผมแดดี้ไหมหล่อ บีนาชอบไหมมามีก็ไม่ชอบบีนาก็ไม่ชอบโอเคเราทีมเดียวกันนะทีมเียทีมมามีี่บีนาจะกับผมมามีอ๋อบีนาชอบผมมามี่คะชอบชอบเผลไหมคะมเียมะดีไม่หล่ออะไรดีไม่หลอโอเค